ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 24 เมษายน 68 เนาะ งวดวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มาอยู่ 3 คู่เนาะ 3 คู่ 3 นอยนะครับ ก็จะมีนอยเฉพาะกิจเนาะ มาล่าง 20 นะครับ แล้วก็มานอยปกติเนาะ ปกติมาล่าง 39 มาบน 29 เนาะ แล้วก็มานอย VIP นะครับ ก็มาบนมาล่างเช่นกันเนาะ มาล่าง 29 มาบน 39 ก็เหมือนกันเลยเนาะ นอยปกติกับนอย VIP เนาะ ออกเหมือนกันเลยนะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางนะครับ แต่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางก็มีมาอยู่หนึ่งคู่เหมือนกันนะครับ ก็คือมานอยพิเศษนะครับ มาล่าง 88 เนาะ ส่วนหลักร้อยที่ลุงตั่นให้ไปก็ลุงตั่นให้ไป 2 ตัว มาหมดทั้ง 2 ตัวเลยเนาะ ก็จะมีมานอยปกติมา 5 เนาะ แล้วก็นอย VIP มา 8 นะครับ ท่านที่นำไปวางเนาะ กับตัวเลขที่ตัวเองชอบก็อาจจะได้ 3 ตัวไปด้วยเนาะ ทั้งนอยปกติและ VIP นะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 24 เมษายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชม มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 24 เมษายนนะครับ 68 เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ แถวที่ 1 นะครับ ได้ 8 เนาะ แถวที่ 2 แถวที่ 2 ก็ได้ 8 เช่นกันนะครับ มาถึงแถวที่ 3 เนาะ แถวที่ 3 ไม่ได้ 0 นะครับ แล้วก็แถวที่ 4 ก็ได้ 0 เช่นกันเนาะ เหมือนกันเลยนะครับ ในลักษณะของการวางตัวเลขนะครับ มีแค่ 2 ตัวเนาะ ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ 8 เนาะ 8 แล้วก็ 9 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 7 ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ได้ 9 ได้ 7 นะครับ แล้วก็แถวที่ 3 เนาะ 0 0 แล้วก็ 1 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 9 เนาะ แถวที่ 4 ก็เหมือนกันเนาะ เป็น 1 เป็น 9 นะครับ ต่อไปเนาะก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองเนาะ เลขเด่นเลขรองครับ ลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ 24 เมษายน 68 นะครับ ลุงตั่นให้เด่น 9 เด่น 9 รอง 7 นะครับ พี่น้อง FC ชอบ 9 รูด 9 ชอบ 7 รูด 7 นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่นะครับ วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 00 09 11 19 เนาะ 70 77 นะ 79 88 98 เนาะ แล้วก็ 99 นะครับ รอบนี้มีเบิ้ลเยอะมากเลยเนาะ 1 2 3 4 มี 5 คู่เลยนะครับ จับคู่ได้เกือบหมดนะครับ ต่อไปเนาะก็จะ <coughs> มาพิจารณานะครับ กลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ โดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับ ซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตั่นมองไปที่แถวที่ แถวที่ 2 ที่ 3 นะครับ เป็นคู่ <coughs> ตรงกลางเนาะ เยื้องไปขวาลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 09 นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 3 ที่ 4 นะครับ แถวที่ 3 ที่ 4 นี่ก็เป็นคู่ขวาไปซ้ายเนาะ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 19 นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ แถวที่ 2 ที่ 3 นะครับ เป็นคู่ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้เนาะ ก็คือ 79 นะครับ แล้วก็แถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ แถวที่ 1 ที่ 2 เนี่ยเป็นคู่ขวามาตรงกลางลักษณะนี้ ก็คือ 98 นะครับ อีกหนึ่งคู่เป็นคู่ที่ 1 ที่ 2 เหมือนกันนะครับ เป็นคู่ขวาเนาะ <coughs> ลักษณะนี้นะ ก็คือ 99 เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 30 งวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด 2 ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ งวดประจำวันที่ 23 เมษายนนะครับ ลุงตั่นให้ไป 5 กับ 8 เนาะ ปรากฏว่ามาหมดเลยนะครับ มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 24 เมษายน 68 เนาะ ลุงตั่นให้ 7 เนาะ 7 กับ 9 นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์แล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในตาราง ก็จะมีอยู่ 2 ตัวเนาะ 88 เนี่ย เหมือนกันในตารางที่ 1 ที่ 2 ครับ แล้วก็ 00 เนาะ ก็มาเหมือนกันในตารางที่ 3 ที่ 4 เนาะ เวลาวางตัวเลขครบทุกตารางก็สัมพันธ์กันหมดทั้ง 4 แถวเลยนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าพิเศษเนาะ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้เยอะพอสมควรเนาะ ตั้งแต่มีการทำคลิปมาเนี่ย ก็สูตรวันนี้แหละนะครับ ที่ลุงตั่นวางเบิ้ลไว้เยอะเนาะ ประมาณห้าคู่เลยเนาะ จะมี 00 77 11 เนาะ 88 แล้วก็ 99 เนาะ นี่ก็กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้เนี่ยก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้สูงเลยเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ